หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ เรื่องความเชื่อของแม่ เสียงอ่านโดยสาระธรรม ตอนแรงอธิษฐานจิต วันที่มารับแม่กลับ พวกเรายังตกลงกันไม่ได้ว่า จะให้แม่กลับไปพักฟื้นที่บ้านไหน ระหว่างบ้านบางประกอบกับบ้านดิฉันที่ถนนพัฒนาการ ใจดิฉันไม่อยากให้แม่กลับบ้านบางประกอบ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าบ้านบางประกอบไม่สะดวกหลายประการ ชั้นล่างไม่มีห้องพัก ต้องพักชั้นบนบ้าน ทำให้ขึ้นลงลำบากมาก สำหรับคนเฝ้าไข้ดูแลพยาบาล อีกทั้งการถ่ายเทอากาศภายในบ้านก็อุดอู้ แสงสว่างไม่เพียงพอ สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยมลพิษ เพราะอยู่ในย่านโรงงานอุตสาหกรรมหลายประเภท อากาศจึงไม่บริสุทธิ์ มีกลิ่นและเสียงรบกวนอยู่ตลอดเวลา ไม่เหมาะสำหรับการพักฟื้นดูแลคนชรา จึงต้องอธิบายเหตุผลกันอยู่นาน จนแม่ยอมมาอยู่ด้วยกับดิฉันที่บ้านพัฒนาการจนถึงวาระสุดท้ายที่ปู่เวทให้เวลาไว้คือ2 ปี แน่นอนว่าเวลา2 ปีที่เหลืออยู่นี้ ดิฉันไม่มีวันปล่อยเวลาให้ผ่านไปง่ายๆอย่างไร้ความหมาย โดยไม่คิดจะเก็บเกี่ยวและตักตวงผลกรรมดี เร่งสร้างกุศลผลบุญเพื่อแม่เอาไว้ให้มากที่สุด ก็คงจะโง่เขลาเบาปัญญาสิ้นดี ฉะนั้นดิฉันจึงเร่งเตรียมการทุกอย่างที่จะเป็นการสร้างสมกุศลผลบุญให้กับแม่อย่างมากมาย โดยการนิมนต์พระมารับบาตรทุกเช้าในบ้าน เพื่อให้แม่ได้มีโอกาสใส่บาตรพระทุกวัน เนื่องจากแม่แข้งขาไม่มีกำลังวังชา ลุกเหินเดินนั่งไม่ไหวแล้ว จึงต้องพึ่งรถเข็นอยู่พักหนึ่ง ตอนแรกๆยังใหม่อยู่ แม่ก็ยังมีเรี่ยวแรงพอจะตื่นเช้ามาใส่บาตรไหว แต่พอนานๆเข้าเป็นเวลานับเดือน แม่ก็บ่นว่าแม่ไม่ไหวแล้วลูก ขอให้ลูกช่วยใส่บาตรแทนแม่ก็แล้วกัน แม่จะคอยอนุโมทนาด้วย ยามบ่ายก็ให้พี่หลานสอนแม่เจริญภาวนาพุทโธไว้เป็นพุทธานุสติ ซึ่งแม่ก็ปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย ถึงแม้จะไม่รู้หนังสือพูดไม่ชัดก็ตาม แต่แม่ก็พยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าแม่ทำได้ วันไหนที่แม่แข็งแรงพอที่จะนั่งรถออกไปไหนไกลๆได้ ก็จะพาไปถวายเพลพระ ทำบุญทำทานที่วัดบ้าง พาไปรับประทานอาหารจีนอาหารโปรดของแม่บ้าง ตามภัตตาคารชื่อดัง เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้าน ช่วยทำให้แม่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากทีเดียว จนแม่เอ่ยปากว่า พอแล้ว เพราะแม่นั่งรถไม่ไหว มือเท้าไม่มีเรี่ยวแรง จึงขอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่แต่ในบ้าน ไม่คิดอยากจะไปไหนมาไหนอีกต่อไปแล้ว หลายครั้งที่ดิฉันเห็นแม่นั่งเหงา ตาเหม่อมองออกไปนอกบ้าน เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างด้วยใจจดจ่อ เพียงแต่รอให้เวลามาถึงเท่านั้น ภาพที่เห็นทำให้ดิฉันรู้สึกสะท้อนใจมาก ไม่รู้จะหาวิธีใดช่วยท่านคลายเหงาลงได้ เพราะที่บ้านก็มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้น ไม่มีเด็กเล็กส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเสียงดังเหมือนบ้านอื่น วันๆท่านไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคน นั่งเงียบทั้งวัน น่าเห็นใจจริงๆ ดิฉันเองเวลานั้นงานยุ่งมาก แทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวตลอดทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้ ต้องพยายามเจียดเวลาแบ่งมาให้ทางบ้านบ้าง โดยการเตรียมงานไว้ล่วงหน้า วานผู้อื่นทำแทนบ้างในบางครั้ง เพื่อให้ทุกอย่างลงตัว ที่ดิฉันไม่ค่อยห่วงแม่และทางบ้านมากนัก ก็เพราะได้พี่หลานนี่แหละ ที่สวมบทบาทลูกกตัญญู คอยปรนนิบัติแม่อย่างใกล้ชิด ชนิดที่เรียกว่าพยาบาลมืออาชีพยังอายเลย พี่หลานเสียสละความสุขส่วนตัว ตรากตรำอดตลับขับตานอน ดูแลแม่ตั้งแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาล จนกระทั่งแม่มาพักฟื้นอยู่กับดิฉัน พี่หลานก็ต้องตามมาเฝ้าปรนนิบัติอยู่ดี เพราะจะหาใครทำหน้าที่นี้ได้ดีอย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง เหมือนพี่หลานนั้นหาได้ยากเต็มที ภาระหน้าที่ของพี่หลานในการปรนนิบัติดูแลแม่ตลอดระยะเวลา2 ปีกว่านี้ นับว่าหนักเอาการอยู่ ไหนจะจัดเตรียมอาหารสำหรับแม่วันละ3 มื้อ อาบน้ำสระผมให้แม่วันละ2 ครั้ง ซักรีดเสื้อผ้า ทำความสะอาดห้องหับ ปัดกวาดเช็ดถู จัดที่หลับปัดที่นอนให้สะอาดสะอ้าน นวดเฟ้นให้แม่หายเมื่อย นั่งพูดคุยสนทนาธรรมเป็นเพื่อนแม่ ให้แม่คลายเหงา พร้อมๆกับเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย ซึ่งแม่ก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ซาบซึ้งในรสพระธรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ด้วยสติปัญญาของท่านเอง จึงนับว่าพี่หลานได้มีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้แทนดิฉันได้มาก จนสุดที่จะบรรยายเป็นตัวอักษรได้ คุณงามความดีที่พี่หลานได้ปฏิบัติทดแทนพระคุณท่าน ผลกรรมดีนั้นก็จะตกแก่ตัวพี่หลานเองเช่นกัน ส่วนดิฉันก็มีหน้าที่หาเงินทองมาเลี้ยงดูครอบครัว ให้มีความสุขสะดวกสบายทางโลก มิให้เดือดร้อนในเรื่องปัจจัยสี่ สัปดาห์แรกที่แม่มาอยู่กับดิฉันที่บ้านพัฒนาการ ท่านยังต้องให้อาหารทางสายยางจากจมูกอยู่ เย็นวันหนึ่งดิฉันกลับบ้านเร็วกว่าปกติ เห็นแม่ออกมานั่งเล่นกินลมอยู่บนรถเข็นที่หน้าบ้าน จึงเดินเข้ามาทักทายท่าน และพูดขึ้นว่า แม่หายเป็นปกติแล้วไม่ต้องใช้สายยางนี้แล้วนะ พูดจบก็ผละจะเข้าบ้าน เดินไปได้3 ก้าว ได้ยินเสียงแม่จามอย่างแรงดังฮัดเชย สายยางหลุดกระเด็นตกลงที่พื้น จึงหันมาหยิบเก็บทิ้งลงถังขยะ และจากวันนั้น แม่ก็สามารถกินอาหารได้เองตามปกติ เพียงเพราะดิฉันทักแค่ไม่กี่คำเท่านั้น นับว่าแปลกประหลาดมาก มีอยู่วันหนึ่ง แม่บ่นอยากกินก้ามปูทะเลนึ่ง ดิฉันรีบไปตระเวนหาซื้อจนได้ก้ามปูทะเลนึ่งมา1ก้าม ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว จากร้านอาหารจีนชื่อดัง เพียงก้ามเดียวคิด120 บาท จึงรีบเอากลับมาให้แม่กินสมใจอยากทันที อีกครั้งหนึ่งดิฉันไปทำงานอยู่ข้างนอก พี่หลานอยู่บ้านกับแม่ วันนั้นแม่บอกว่าอยากกินไก่ย่างมากเลย พี่หลานก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะไม่สามารถติดต่อกับดิฉันได้ เนื่องจากตอนนั้นดิฉันยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ จึงได้แต่ภาวนาในใจ ขอให้ดิฉันซื้อไก่ย่างติดมือกลับมาด้วยเถิด ปรากฏว่าเย็นวันนั้น เวลาประมาณ 4:30 น.ดิฉันเสร็จงานเร็วจึงอยากจะรีบกลับบ้าน ขณะที่วิ่งมาบนถนน เห็นซุ้มไก่ย่างยี่ห้อดัง ย่างอยู่ข้างทาง เกิดนึกอยากจะซื้อไปฝากแม่ที่บ้านขึ้นมาทันที จึงแวะจอดเข้าข้างทาง แล้วรีบลงไปซื้อมา1 ตัว พอกลับมาถึงบ้านก็ส่งให้พี่สาวจัดการเอาให้แม่กิน แม่ดีใจมาก รู้ได้ยังไงว่าแม่อยากกิน ราวกับรู้ใจงั้นแหละ อาจเป็นเพราะแรงกระแสจิตมั้ง ตลอดเวลาที่แม่อยู่กับดิฉัน ท่านคอยรบเร้าจะให้ดิฉันพาท่านกลับไปอยู่บ้านบางปะกอก ท่านคิดถึงและผูกพันกับบ้านที่พ่อปลูกมากับมืออย่างเหนียวแน่น ยากที่ใครจะมาเปลี่ยนความคิดของท่านได้ ท่านยืนยันว่าจะกลับไปเสียที่บ้านบางปะกอกให้ได้ แม้เราสองคนจะพยายามพูดหว่านล้อมอย่างไรก็ตาม ก็ดูจะไม่ได้ผล เพราะเวลานั้นแม่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ ยังตัดห่วงทางโลกไม่ได้ ท่านยังห่วงทรัพย์สินเงินทองอยู่มาก ท่านบอกว่าจะกลับไปจัดการแบ่งทรัพย์สินให้ลูกๆเสร็จสิ้นก่อน ทั้งๆที่ไม่มีอะไรจะแบ่ง เราสองคนอดขำแม่ไม่ได้ แม่ไม่รับฟังเหตุผลใดๆทั้งนั้น นอกจากให้ทำตามที่ท่านสั่งก็พอ บางครั้งพี่หลานก็ต้องพูดขู่แม่ไปว่า หากแม่เกิดสิ้นใจระหว่างทางกลับบ้านฝั่งธนแล้วจะทำยังไงกัน เพราะแม่ยังไม่ได้แต่งตัวสวยๆ จะไปอยู่กับเจ้าแม่กวนอิมได้อย่างไรกัน ปรากฏว่าคำขู่ได้ผลในระดับหนึ่ง เพราะทำให้แม่เงียบไปอีกนานทีเดียว พอนานเข้าลืมไปแล้ว ก็กลับมาพูดเรื่องเดิมอีก ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ ในที่สุดพี่หลานก็มาปรึกษากับดิฉันว่า เห็นจะต้องให้ปู่เวทท่านช่วยเสียแล้ว ตามลำพังเราสองคนเห็นท่าจะเอาไม่อยู่แน่ พี่หลานขอร้องให้ดิฉันติดต่อกับปู่เวท ให้ท่านช่วยพาแม่กลับไปดูสภาพบ้านที่บางปะกอก ว่าสมควรจะกลับไปอยู่ที่นั่นหรือไม่ คิดว่าวิธีนี้น่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้แม่ยอมรับ และเต็มใจที่จะอยู่กับดิฉันต่อไป จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของท่านจริงๆอย่างสงบสุขและในสภาพแวดล้อมที่ดี คืนนั้นดิฉันไม่ได้ลงไปพบปู่เวทที่สำนักพญายมเหมือนเมื่อคราวลงไปขอต่ออายุไขให้แม่ แต่ครั้งนี้ดิฉันติดต่อกับท่านด้วยญาณสมาธิ ท่านปู่รับปากว่าเดี๋ยวคืนนี้จะจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย รุ่งขึ้นเช้าขณะที่พี่หลานกำลังจะป้อนข้าวแม่ที่โต๊ะอาหารตามปกติ แม่ก็เอ่ยปากพูดขึ้นเอง พร้อมกับทำมือปัดไปมาตรงหน้า ในลักษณะแบบปฏิเสธว่า เมื่อคืนแม่ไปเห็นที่บ้านบางประกอบมาแล้วนะ มันอยู่ไม่ได้ ทั้งมืดทั้งสกปรก ยุงก็ชุม ที่บ้านเคยเป็นโรงงานมาก่อน แต่ภายหลังได้เลิกกิจการไป ใครอย่าพาแม่กลับไปนะ แม่ไม่ไป แม่จะอยู่ที่นี่แหละ อยู่กับลูกสาวคนเล็กที่บ้านหลังนี้ เราสองคนสบตากันอย่างรู้เท่าทันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รีบพูดขานรับเอาใจแม่ และเมื่อเห็นว่าท่านพูดเข้าทางเราพอดี จึงถือโอกาสพูดปลอบให้แม่คลายความกังวลใจในเรื่องนี้ไปได้ ช่วงนั้นจำได้ว่าเข้าปลายปีพ.ศ. 2535 เวลาของแม่ผ่านมาปีกว่าแล้ว เหลือเวลาอีกไม่มากนักก็จะครบ2 ปีในราวต้นปีพ.ศ. 2536ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ